ดำเนินชีวิตจริง แนบอิงธรรมชา
ตัวนี้เนี่ย
ติ
ทำไว้สาธิต
ครับ
นะเกียงเกียงก็เอาแผ่นมาแล้วก็เอาซื้อรถมาเนี่ยแล้วก็ซื้อปั๊มมา ตัวนี้เนี่ยหลักหลักการคือว่าเรา ปกติเวลาเราจะสูบน้ำเนี่ยเราต้องแบกแผ่นไปนา
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแบกก็คือเข็นรถเข็นไปเลยหรือใส่มอเตอร์ไซค์ลากไปเลย นะทีนี้เวลาสูบเนี่ย บางเวลาแต่ละเวลาในดวงอาทิตย์มันอยู่ ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่อยู่ทางนี้แล้วก็ต้อง สายหาได้
อืม
คือหมุนหมุนหมุนรถหาได้ หมุนรถหาตะวันได้กระดกหาได้
อืม
นะ
นี่คือกระดก
ใช่กระดกขึ้น
กระดกขึ้น
แต่ว่าบางทีเราเราเราเอาไปสวนแล้วเนี่ยเราอยากจะเอารถกลับ
อ่า
ก็ได้ก็ยกลง
<laughs>
ทำแยกไว้
เออครับ
มีขอเหล็กกระเจกมาทำหน่อยทำตัวอย่าง
ได้ไม่เป็นไร
นะก็ก็ใช้ปั๊มยี่สิบสี่โวลต์เพราะฉะนั้นแผ่นตัวนี้ออกยี่สิบสี่โวลต์
เออ เออ
สองร้อยวัตต์ปั๊มก็สองปั๊มก็ร้อยถึงสองร้อยวัตต์เพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ใช้หมด
อืมอืมมันมัน
ไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องวุ่นวายใช้กันเอา
อืม
จบแค่นี้เอง
อืมไม่ต้องเก็บ
ไอ้ตัวนี้เนี่ย สมมติว่าเราดูดน้ำเนี่ยเราส่งขึ้นเขาได้นะสามสิบเมตรได้
อืมอืม
เขาสูงได้ปั๊มตัวนี้อัดได้สามสิบเมตร
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างวัดที่อยู่ตามดอยเนี่ย
อืม
ดอยดอยเนินๆไม่สูงมากอะนะใช้ปั๊มตัวนี้อัดเนี่ยพระพอใช้แล้วน้ำตัวเดียว
อืม
เป็นชุดใช้น้ำในวัดได้เลย
ปั๊มแดงกัน
ครับ
ปั๊มแรงกันหนี นะครับ
แต่ถ้าบังก็จะดับนะครับ
ก็ติดตามตามแสง
ไอ้นี้ไอ้ไอ้ไอ้แผ่นโซล่าร์แบบนี้คือถ้ามันไม่ใช่ amorphous ถ้า amorphous เนี่ย มีไฟตลอดแต่ทีนี้ถ้าบังปุ๊บดับเลย บังเซลล์เดียวก็ดับ
อืมอืม
ตัวนี้ดูดน้ำลึกได้ประมาณสักแปดเมตรนะครับสมมติว่า
เออ
บ่อบาดาลเนี่ยลึกแปดเมตรอยู่บนบ่อเลยแล้วก็อัดขึ้นสามสิบเมตรได้
เออ
ถ้าคิดถ้าคิดลงทุนก็แผ่นก็ประมาณห้าพันเนาะ แล้วก็ไอ้ไดแฟมปั๊มนี่ก็ประมาณสองพันห้า
อืม
ก็มันนั้นบอกใช่ว่าแล้วถูกกว่าถูกกว่าปั๊มที่เขาซื้อน้ำมันอีกเจ๊ก
อ่าอ่าอ่า
ง่ายไหม
ง่าย ดีนะ ได้
ทำให้ชาวบ้านดูเป็นตัวอย่าง
ได้ชาวบ้านมี แบบดูแล้วก็เอาไปทำเอง
ให้คือต้องต้องการต้นแบบให้เขาเห็น
อืมทำแบบก็เห็นแล้วก็ได้ไปทำได้
ครับ
เออ
ก้าวสู่ยุคเก็บออม สิ่งแวดล้อมสุขตา จิตอาสาแจ่มชัด ดำเนินชีวิตจริง แนบอิงธรรมชาติ อยู่ประหยัดพลังงาน แดดจากฟ้าไปหาโซลาร์เซลล์สะสมอย่างเร็วใช้แบตเตอรี่เหล่านั้นขั้วลบ
อธิบายเป็นเป็น
ขั้วบวกผนวกเธอฉันทุกสิ่งที่ฝันพันเป็นจริงนานาช่วยกันคิดติดตั้งโซลาร์เซลล์ ยอดความเร็วแสงแห่งพลังลั่นฟ้าพลังทดแทนแสงงามล้ำค่า
อันนี้ก็ ยี่สิบมั้ง ไม่ได้บอกเจ็ด ดีครับเหมือนเขาแบ่งให้อย่างเงี้ยดีดีครับดีครับ
แสงอาทิตย์มาส่องชีวาชีวี
แล้วเข้าคุณอยู่แล้ว
ช่วยลดต้นทุนบรรเทาค่าใช้จ่ายชาวนาชาวไร่
ในแกรมที่จะทำระบบสลับไฟมันลงไก่นะอันนี้เอกเอกที่อยู่โรงเรียนมีชัยแกทำอยู่แล้ว ก็คือไฟผ่านเบเกอร์นี่คือไฟจาก เอ ซี โมดูล
ผ่านหม้อแปลงธนามาแล้ว
นะ ผ่านหม้อแปลงธนามาแล้วเนี่ย
ก็เบเกอร์
มันมี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม มีสามเส้นนะแล้วก็มีสีดำเส้นหนึ่งเป็น neutral ทีนี้ ไอ้สีดำนี่เราไม่ต้องผ่านเบเกอร์เบเกอร์มีสามสามรู แต่ว่าเราเอาเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้หนึ่งในสามเนี่ย หนึ่งในสามเนี่ยนะ เอามาเข้าคอยนี้ แล้วก็เอาสีดำมาเข้าคอยนี้ พอพอพอยกคันเอาปึ้งขึ้นไปเนี่ย ยกคันเอายกไอ้เบเกอร์ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูดคอยนี้ลง ดูดปึ้งลงไป ทีนี้คอยเนี่ยมัน มันก็มีหน้า contact อยู่พอดูดปึ้งเนี่ยไอ้สามขานี้ต่อกันถึงกันเลย จากเดิมที่มันลอยอยู่นะ แต่คราวนี้มันมีสอง N เขาเรียก เอ็น โอ กับ เอ็น ซี เอ็น โอ คือ normally open คืออยู่สภาวะปกติ open อันนี้อันนี้อยู่ข้างบนนี่อยู่สภาวะปกติจะปิดจะต่อวงจรอยู่มันจะต่อถึงกันตรงนี้ด้านบนเนี่ยสองขานี้นะ สองขาสภาวะปกติอันนี้ลอยอยู่มันจะมันจะดันให้นี่มันติดกันอยู่
เอ็น ซี กับ เอ็นพี
เอ็น ซีเอ็น โอ
N เอ็น โอ
เอ็น โอ คือ open
หมายถึงทำงานก็ต่อเมื่อคอยทำงาน
ถ้าถ้าเอ็นโอเอ็นโอ
เมื่อมีเมื่อเมื่อคอยดูด
คือ normal open
ใช่
normal open คือในเวลาปกติมันเปิดอยู่ open คือมันไม่ต่อ แต่เวลาเวลามีไฟดูดปุ๊บมันถึงจะ ติด close เอ็น ซี แต่ถ้า อันนี้คือ เอ็น โอ อันนี้อันนี้คืออันนี้คืออยู่สภาพปกติเนี่ยมันต่อกัน แสดงว่าสภาพปกติคือมัน close เอ็น ซี อันนี้ เอ็น ซี นะ อันนี้สภาพปกติมันมันจะไม่ต้องจำก็ได้ เอ็น โอ เอ็น ซี แต่ว่าขาบนเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยยังไม่ดูดลงเนี่ยมันมันต่อกันอยู่ขาล่างถ้าอยู่เฉยๆเนี่ย มันขาดกันอยู่ แต่ถ้ากดลงไปแล้วมันจะต่อกัน
ใช่
มันเข้าใจหลักการคือข้างบนเนี่ยมันมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันต่อกันอยู่แต่ข้างล่างอยู่เฉยๆมันขาดกันอยู่ แต่ถ้ากดลงไปปุ๊บไอ้ข้างล่างมันก็ข้างบนก็จะขาด ข้างล่างก็จะต่อมันจะสลับกัน ถูกป่ะ
อืม
เอ็น โอ เอ็น ซี ไม่สนใจรู้แค่นี้พอนะเพราะฉะนั้น เราเราเราต่อตัวนี้ก่อนเราต่อไฟสามเฟสเนี่ยสามเส้นเนี่ย ไอ้เส้นหนึ่งก็ผ่านผ่านตัวนี้ไปก็ไม่เป็นไรผ่านแอมผ่านอะไรก็ไม่เป็นไร ก็เอามาเข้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 าสามสามช่องนี้ นะเข้าสามช่องนี้แล้วออกมา แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟสลับ ทำเหมือนกัน นะทำเหมือนกันไฟสลับทีนี้ไฟสลับเนี่ย เราผ่านคัทเอาท์ตัวหนึ่ง จริงๆเราดึงมาเรามีแค่สองเรามีแค่สองสาย เราก็ดึงมาแล้วก็มาแยกมาแบ่งออกแบ่งออกเป็นสาม
กระจายเป็นสามเลย
กระจายเลยกระจายตัวเลยแล้วก็เอาด้าน N เนี่ย มาทีนี้ N เนี่ย N เนี่ยต้องมาลงอะไร N ขาล่างเพราะว่าขาล่างมันไม่ต่อ คือเท่าเท่ากันเรามีสี่อ่ะหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ตรงนี้นะ
อ่า
แต่อันที่สี่เนี่ยเราใส่ N สาย N ไว้แต่อันธรรมดาเนี่ยเราใส่สายไฟ ใช่ไหมก็เท่ากับไม่มีสี่เราก็ต่ออันที่สี่ไว้ อันนี้เหมือนกันอันที่สี่เราก็ต่อไว้ที่ที่ขาล่างเหมือนกัน
ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีค่าเท่า
เหมือนกันเหมือนกันแล้วแต่สะดวกนะ ต่อแค่นี้
กับฝั่งต่อขาล่างอันนี้ฝั่งต่อขาบนเนี่ยนี่ต่อขาล่างเหมือนกัน
ล่างเหมือนกัน
ล่างทั้งคู่
ล่างทั้งคู่ N ล่างทั้งคู่เลยจะฝั่งไหนก็ได้ซ้ายขวาก็ได้ แต่ส่วนส่วนข้างบนเนี่ยข้างบนนี่คืออะไร ข้างบนเนี่ย คือว่าเราเอามาล็อกตัวนี้ล็อกตัวฝั่ง เอ ซี เพราะว่าถ้ามีไฟ เอ ซี เปิดมาเนี่ยไอ้นี่มันดูดมา ไม่ได้ดูดมามันก็ชนกัน แต่ถ้าถ้าไอ้ตัวฝั่งฝั่งดีฝั่งโมดูลเนี่ย ดูดอยู่ ฝั่งโมดูลหยุดอยู่เนี่ยถ้าฝั่งโมดูลหยุดอยู่เนี่ยข้างบนจะจะตัดใช่ปะ ใช่ไหมถ้ามันดูดอยู่นะ ถ้ามีไฟโมดูลดูดอยู่อันนี้จะตัดเราก็เลยอาศัยว่าก่อนที่จะต่อไฟ เอ ซี มาเข้าตรงเนี้ย ให้มาผ่านตรงนี้ก่อนให้อันนี้มันตัดก่อน แต่ถ้าอันนี้มันต่อมาอะไรปุ๊บอันนี้ดูดลงเลย การที่อันนี้มันต่อคือมันหมดแรงแล้วมันมันหมดแรงแล้วมันปล่อยมาแล้วใช่ไหมไฟ เอ ซี จากโซล่ามันหมดแรงแล้วมันต่อยมันปอดขึ้นมาแล้วปึ๊ดไอ้นี่ก็ต่อกันใช่ไหม พอต่อกันเสร็จไอ้นี่มันก็เป็นสวิตช์ให้ตัวนี้ทีหนึ่งมันก็จะทำให้ตัวนี้ดูดลงแป๊ะ แต่พอไฟโซล่ามาอะไรปุ๊บมันดูดลงแป๊ะไอ้นี่ตัดเลยมันก็ปิดตัวนี้อีก
เข้าใจคร่าวๆแต่เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อย
อ่าลองต่อดูโอเคจบ
ก้าวสู่ยุคเก็บออม สิ่งแวดล้อมสุขตา จิตอาสาแจ่มชัด ดำเนินชีวิตจริง
แกะใหม่เลยก็ได้แกะแกะนี่ใหม่เลยก็ได้แกะของเก่าออกไป แล้วจับ
แนบอิงธรรมชาติ อยู่ประหยัดพลังงาน แดดจากฟ้าไปหาโซลาร์เซลล์
นะครับ ของจริงใช้จริงประหยัดจริงโซลาร์เซลล์เท่านั้น สนใจไปติดต่อได้นะครับ ที่จะเยี่ยมชมที่โรงเรียนสังวานวิทย์หกนะครับ ไปวันนี้เห็นวันนี้ รับประกันคุณภาพ
กันคิดติดตั้งโซลาร์เซลล์
ครับ
ยอดความเร็วแสงแห่งพลังลั่นฟ้า
เป๊ะถ้าไม่เนี้ยไม่
สุดกันไปเลย
ไม่ไม่เสร็จไม่กลับ
ครับ
ต้องคุณภาพงานด้วยแล้วแล้วเรามีปั๊มสามเฟสตัวใหญ่นี่จะให้โรงเรียนไว้อันหนึ่งพอดีคนให้มา แล้วก็จะเอาโซล่าเดิน คือนี่ตัวนี้เลยปั๊มตัวนี้ ขนาดใหญ่เลยนะ
เหรอ
เนี่ยมีคนให้มา กดเขียวตลอดมีน้ำแล้วถ้าถ้าน้ำไม่พอก็ดูดบาดาลมาอัดลงบ่อ แล้วมันจะมีชีวิต มันจะมีต้นไม้มีชีวิตมีไก่มีปลา ถ้าน้ำมันเย็นก็มีปลาเนี่ย จับปลากินได้ ด้วยแดดด้วยแดด แต่ไอเพลงนั้นนะคนคนถามกันเยอะนะเพลง
นะโซลาร์เซลล์อะ
เพลงโซลาร์เซลล์นี่สุดยอดเลย ลงตัวแล้วจ่ายตอนนี้ตอนนี้จ่ายจ่ายมาจ่ายมาสองสองบอร์ดแล้วอีกบอร์ดที่สามยังมาก็น่าจะประมาณสักสิบกว่าแอมป์ได้
ได้แล้ว
เดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวจะพ่นน้ำอีก
เออ
ไอ้นี่มันก็ไปมันไปเรื่อยนะเปิดปั๊มเปิดอะไรก็ไปตัวเนี้ย
อืม
ส่วน ดี ซี ก็จ่ายไปตอนเนี้ย ดี ซี ก็จ่ายไปแสงสว่างไปคอมพิวเตอร์ไปทีวีเปิดนิ่งเป๊ะเลยนะครับ
นะฮะ
ทีวีนิ่งเป๊ะเลย
โอ้โหจอดเลย
เพราะไม่มีคลื่นรบกวนอะไรมัน
ถ้าถ้าถ้าทีวีไม่มี
ดี ซี
harmonic กวนแล้วก็จบ
ไม่มี harmonic เป๊ะเลยหลอดไฟก็นิ่งสว่างเป๊ะ
อืมเพราะมันมา
ก็อันนี้ไปแต่พัดลม
เพราะเพราะมันมามันเป็นฟิลเตอร์ตัวหนึ่งอะตัวนี้นะ
อันนี้ฟิลเตอร์หนักเลยเนี่ย
เออมันเป็นฟิลเตอร์
ทำงานหนักถ้ามันไม่ดังก็ไม่ดังพัดลมแล้วนี่มันดังตัวนี้พัดลมเลยไม่ดัง
มันมันเป็นฟิลเตอร์ตัวหนึ่งอะ
ยอมมันเลย จะให้เขามีอะไร